หยิบหนังสือเล่มเดิมขึ้นมา ค่อยๆเปิดอ่านมัน ในเนื้อความที่เธอบรรยาย ทุกครั้งช่างมีความหมาย ต่อฉัน ก็ไม่ รู้ อะไรทำให้เธอเปลี่ยน ก็ไม่รู้ เหตุใดเธอถึงลาจาก เธอปล่อยความฝัน เป็นเพียงภาพในอากาศ แล้วเธอก็ไป เธอยังอยู่ตรงนั้น เธอยังอยู่กับฉัน อยู่ในความทรงจำครั้งเก่า เวลาผ่านไป ใจอาจแตกสลายแต่สิ่งที่ไม่คลายคือความรู้สึก ฉันก็รู้ว่าเธอต้องไปสักวันหนึ่ง แต่ที่ไม่ รู้คือความทรมานที่มันเกิดกับฉัน เธอยังอยู่ตรงนั้น เธอยังอยู่กับฉัน อยู่ในความทรงจำครั้งเก่า เวลาผ่านไป ใจอาจแตกสลายแต่สิ่งที่ไม่คลาย
เรื่องราวชีวิตเดินต่อไป จากตรงนั้นไกลสุดไกล เหมือนจะไกลจนลืมว่าเคยเกิดสิ่งเหล่านั้น แต่ในคืนเหน็บหนาวเกินจะต้านทานคืนที่ความเหงา เข้ามาฉับพลัน คืนนั้นจะมีความรู้สึกพิเศษและสำคัญ ปรากฏในใจฉัน การละครั้งนั้นยังอบอุ่นในใจ รู้สึกทุกครั้งว่าเธอยังดูแลฉันไกลๆเมื่อมองฟ้าแล้วถอนหายใจ เหมือนเราได้พูดกัน ราวกับเธอนั้นไม่เคยจากไปไหน ยังคงยืนส่งยิ้มให้กำลังใจอยู่ในความทรงจำ
ในความทรงจำ
หากชีวิตนี้เร็วดังความฝัน การละครั้งหนึ่ง ดีใจนะที่เราพบกัน
ฉันจะอยู่ โดยที่รู้ว่าทุกนาทีนั้นแสนพิเศษ ฉันจะทำ
ฉันจะทำ
ทุกสิ่ง
ทุกๆสิ่ง
ให้เธอภูมิใจเมื่อได้เห็น
เธออยู่ตรงนั้นสบายดีไหม ฉันอยู่ตรงนี้เป็นเหมือนเดิมคิดถึงเธอทุกวัน
คิดถึงเธอทุกวัน
หากชีวิตนี้เร็วดังความฝัน กาลครั้ง
สบายแล้วพี่สาว
ใส่เลยครับ ใส่เลยครับเดี๋ยวไปการใส่ไปเลยครับ
เข้าไหมช่างภาพ เข้าไหมเอาหลบไปช่างภาพเข้านิดนึงครับ ให้ช่างภาพเข้านิดนึง
พี่นะ
พี่เข้างี้พี่ เอกพี่ช่างภาพเข้างี้พี่
ใส่หมดแล้วครับดอกไม้
เอาดอกไม้ใส่พานให้ผมนะ หมดยัง ข้างล่างหมดเลย หมดแล้ว
ใส่อีกไหมใส่อีกปะ หมดแล้วหมดแล้ว
ยกเลยครับยกขึ้นหน่อยยกขึ้นหน่อย ยกเลยครับนี่
อายุเท่าไหร่แล้วจ๊ะเจ้าของวันเกิด
โฮเซ
60
กาลครั้ง หนึ่ง